สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ TEC nine อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมเสือคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้งบน้อยอีกแล้วครับ หมื่น M นะครับผมตามที่บอกไว้คลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็ เห็นชุดไหมฮะชุดอะไรครับ ฟลูแมนยูครับวันนี้เดี๋ยวเรามาซื้อนักเตะให้ดูสดๆเลยนะครับ ไปครับเราเริ่มเลยนะฮะ ไม่เกินนี้นะครับ fix ไว้ไม่เกินนี้นะฮะ แต่กองหน้าเนี่ยเราเริ่มเลยนะครับ กองหน้า กองหน้า เขียนไงไว้ เย้ พิมพ์ในนี้แล้วกัน แมนยู เจริญละมึง เอ้ยกองกองหน้ารู้แล้วฮะกองหน้าเดี๋ยวเรารับนักเตะก่อนนะฮะขายนิวคาสเซิลออก กองหน้ารู้แล้วครับ นี่ครับ พ่อบักจ่อยครับ กองหน้าใช้พ่อบักจ่อยแน่นอนครับวันนี้ เอาไม่ไม่อยู่ในแมนยูดีกว่า อันนี้มันชุดปัจจุบัน เอาเอาชุดเดิม เอาเอาคนที่พออยู่ในในนี่นี่ นี่เลยครับ มีขายพวกเนี่ยดูแคปแล้วกัน เยี่ยแพงว่ะ แพงแพงแพง กี่ดาวเนี่ย วิ่งช้าจังอาโด ไม่เป็นไรครับงบน้อยครับวันนี้ ตัดมาเลยครับกองหน้า นี่ครับต่อไปครับ เลี้ยงไม่ส่งครับ มาคัดแล้วพอ โอ้ยเฮ้ยทำไมมัน อ่ะเอาสแต็กน้อยๆวิ่งไว้ก่อนครับ โอเค หกร้อยล้านพอครับโอ้โหวันนี้งบ งบงบมีจำกัดนะฮะเดี๋ยวค่อยรับรวดเดียวครับผม ปีกขวา ปีกขวาตัวอะไรดีวะ ปีกขวาปีกขวานี่เลยครับ เท้าช่างทอง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แบ็กแมนที่อะไรเนี่ย นี่ บี ดี บี อ่ะโอ้โหตอนนี้ต้อง บี ดี บี อยู่แล้วครับผม งบไม่มีอ่ะ ไม่วิ่งช้าจังวะ ซื้ออันนี้แล้วก็ไปประหยัดตัวอื่นดีไหม แอล เอ็น แม่ง ไม่ไหววะ อันนี้นั่น เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ จัดมาเลยครับแบงค์แฮม บี บี เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมซื้อไม่ได้เอาอันนี้ โอเค กองกลางครับบูโด บูโดเฟอร์นันเดสอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อมันเขียนอย่างนี้มันไม่มีตัวย่อนี่หว่า เฮีย ปีแคป มา จัดมาเลย เฮียวิ่งช้าจัดอะ ไม่เป็นไรครับงบน้อย นี่เดี๋ยวผมเอายืนคู่กับพอสโคนะครับ
ว้าว
พอสโคแล้วกันนะ พอสโค โอ้ยเอาเอ็นเจ็ดร้อยล้านเลยเหรอ จัดได้เลย โอเคอยู่นะครับ ไม่ตัวนี้ดีกว่าไหม ถูกด้วยถูกกว่าด้วย ถูกกว่านะ นี่ครับพอสโค ปีนี้แล้วกัน โอเค เอ่อกองหลัง กองหลัง กอง กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม แหมตัวนี้กำลัง top form เลยฮะ ตัวนี้กำลัง top form ได้ที่ครับผม ได้ที่เลยตัวนี้ความเร็วเนี่ยอาจจะวิ่งไม่เท่าไหร่นะฮะกายภาพไปก่อนนะครับ นี่แพงชิบหาย แพงว่ะ แม็กไกวร์แพงจังวะ อ่ะจัดมาเลย ไม่ต้องรอนะครับ ตัวร้อยล้าน ร้อยเอ็มพอไม่ต้องซื้อ อะไรให้มากมายนะครับ อืม นี่นี่นี่ผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้ ลาฟาเอลวาราน
ว้าว
จัดมาเลย นี่ครับงบ งบแค่นี้ โอเค โอเคได้ละ ตำนานด้วยขอตำนานนะดิเอ้ย แบ็กซ้าย แกรี่เนวิล แกรี่เนวิลต้องมาครับผมบอกเลยแกรี่เนวิลมาแน่นอนนะ คลิปนี้ โอ้โห ตามมีตามเกิดครับผม นี้ แค่นี้พอครับ เราดูว่าจะโดนโดนจะโดนเจาะเละเป็นขี้หรือเปล่านะครับ อ่า ดาโล ดาโล ดาโลแล้วกันครับ แพงไปปะวะ แพงไปปะวะเนี่ย เหี้ย ไม่เป็นไรครับ งบน้อยครับวันนี้ เราไม่ดูตัวอื่นฮะเราดูความ งบน้อยอย่างเดียวความคิดนะครับผม แล้วมือประตูเอาใครดีวะ เอารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ประตู เฮ้ยโหดอยู่นะผมบอก ผมบอกเลยโหดอยู่นะ รับแม่งรับแล้ว รับซื้อมารับเลยนะ โอเค ก็จริงๆผมมีโรนลโดเลยเว้ยผมมีโรนลโด เนี่ยผมมีโรนัลโดเนี่ยแต่มันเกินงบไงมันหมื่นเจ็ด เอ็ม ผมไม่ใช้ครับผมผมผมใช้ไม่เกินหมื่นนะผมไม่ใช้ผมบอกเลย นะใส่เลยครับ ไปโอนาน่าไปก่อนเลย แรดฟอร์ด บูโน่มา ยืนนี่ได้ไหม ได้อยู่ ปึ๊บโอเค มันก็มีค่าเท่ากันดีกว่าเอาไว้นี่แหละ นะ เตอร์แบ็ก โอ้โหอีซักกูมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้เออ โอเค แลนกิ๊ก เอ้าอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง นาลู ปึ๊บ โอเค นะครับสแต็กอาจจะกากหน่อยนะตามมีตามเกิดงบนะครับผม วาราน มาเลย เย็นนี้ แล้วก็ไอ้แกลลี่เนวิล เอาไม่ใช่ ยืนนี่ดิ ยืนสลับกัน โอเค โอเคได้แล้วได้แล้วครับ โอเคได้แล้วเวลเวลเอาเวลหนึ่งไปสู้ในแรงแม่งเลยเอาเวลหนึ่งไปสู้ในแรงดูซิมันจะไหวไหม นะครับ โอเคกองหน้า โรนัลโดมา เอา อ๋อมีมี โอเค มาเลย เฮ้ยแต่ผมยังไม่ซื้อ ซี เอฟ ว่ะ ผมยังไม่ซื้อตำแหน่งนี้ว่ะเอาไงดีวะเฮ้ย stack ได้อยู่ stack ได้อยู่นะ stack ได้อยู่โรนัลโดนี่ สุดยอดนะครับ เอาเอาเอาตัวไหนยืนตรงนี้ดีวะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนะครับ เอาชุดปัจจุบันนะครับ อ่าผมรู้แล้วฮะ ผมชอบตัวนี้ เวนลูคีครับผมวันนี้ไม่หยอกนะครับหยอกหยอกหยอก บี ที บี ครับ มา นี่เลย ราคาสูงสุดงบก็เหลือนิดเดียว ได้อยู่นะครับ ถึงจะสามดาว นะครับผม เราไม่เน้น skill มาเลย ตรงนี้ ยืน ปึ๊บ โอ้โห มัน full team ในตำนานนี่หว่า รอบต่อไปอาจจะเป็น full สเปอร์ <laughs> เฮ้ย โหดอยู่นะ ผมว่าโหดอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ โอนาน่าเนี่ยทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวต้องดูนะครับ แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดก็ พอได้ครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบทบาทแป๊บนึง นะครับ แบ็คแฮมครับ เป็นกัปตันแบ็คแฮม อ่ะจุดโทษแล้วโรนลโดแล้วกัน เตะมุมแบ็คแฮมเปิด ฟรีคิกต้องแบ็คแฮมอยู่แล้ว โอ้โห สามตัวไปเลย ฟรีคิกระยะไกลเนี่ยแบ็คแฮม เตะมุมก็เอาเนี่ยครับ จัดแค่นี้พอครับ บทบาทเฮ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิด โอ้โหหมื่นหมื่นเจ็ดนี่ อ๋อ นี่มันรวมตัวสำรองผมไง เออ รวมตัวสำรองผมนะครับ จริงๆเราซื้อมา เท่าไหร่หมื่นหมื่น M หมื่นเดียว ผมบอกก็ไม่ถึงหมื่น M กูใช้เลยไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรครับ ต่อให้ครับ ต่อให้กูด้วยแหละ ขอหน่อยนะครับ แม่งเดี๋ยวไปสู้เขานะฮะ แค่นี้ก็จะตายหายแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในแรงครับผม อ่ะ มา เจอแล้วครับผม อ้าว แล้วทำไมโลโก้เชฟฟิลด์เนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มา เฮ้ย ขอชุด ชุด ชุดเย้าดิ ชุดเย้า เฮ้ย เราต้องโชว์ศักยภาพความเป็นแมนเชสเตอร์โอเค ต่อเวลาด้วย ให้เขา นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์เลยนะครับ ดู stat ทีมเขานะ ร้อยยี่สิบขึ้นทุกตัว ดูเราจะไหวไหมนะครับ งบน้อยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผม หรือจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ไป เอาเลยเพื่อน รออะไรอ่ะ มา โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เจริญแล้ว เอาไม่ฟัง โอเค ได้อยู่ ไป เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เดี๋ยวรู้กันเลยนะฮะ วันนี้ นี่เวลไม่เต็มด้วยนะครับผมบอกเลยเวลไม่เต็มด้วย เปิดอ้าว เอ้า ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะล่างล่าง ชิบหายแล้วไงแม็กไกวไอ้เหี้ยวิ่งช้าชิบหายไอ้เหี้ย โอ้ยเฮ้ย ไปก่อนไป ไปฮะ ไปครับ โอ้ ฮึบ แม็กไกวแม็กไกวแม็กไกว แม็กไกวเย็ดเข้ไอ้เหี้ยโอนาน่าโอนาน่าโอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวว่าจะยิงกูตรงนั้น เวนหนึ่งศูนย์ครับ ไม่เป็นไรฮะเรามีคำปลอบใจ ให้กับ คนพ่ายแพ้เอายังไง เออ เราก็มีข้ออ้างเสมอครับสแต็กน้อย อะไรอ่ะ ไปสเต็ปวีฟ่าสามบังเสา เฮ้ย สวยอะไรอ่ะ โอ้ดีดีดีโอนาน่าโอนาน่า ไปครับลูนี่วิ่งแล้วฮะ ลูนี่วิ่งแล้ว โอ้ ได้อยู่เรดฟอร์ด อ่ะโอ้ กดผิดครับกดผิด โอ้ โอ้ โอ้แม็กไกว โอ้ โดนโด ไอหัวเพิง เปิดมา อะไรอ่ะ ออได้ฟาวฮะ ปาบเขาให้มุง เปิดโง่ไปหน่อย
Nope.
นายทุ่มครับ ไป เบคแฮม ยิงโอ้ย โอ้โหแม็กกูหลุดอีกแล้ว ชิบหายแล้วกู โอ้ยสองศูนย์ เฮ้ยตั้งสติตั้งสติ เรามีข้ออ้างเสมอฮะ มองโลกในโอ้ มองโลกในแง่ดีไหมฮะ มองโลกในแง่ดีไหม ครับผม ชนะแน่นอนครับใสๆครับผมบอกเลยวันนี้ เขาอาจจะ เขาเราต่อให้นะฮะดูนี่ละ โอ้โหโรนัลโด โรนัลโดผมไม่ไม่ไม่ซ้ำเหมือนเหมือนตอนเล่นกับแมนยู สวย โอ้ย สวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้ว เมื่อกี้สวยแล้วเอริกเทนฮากเหมือนเดิมครับ ขอตายบอล ไอสัตว์ อืมนี่ไงแม็กไกวแก้ให้เป็นไงนะเพื่อน บอกเลย โหดนะครับ อย่าดูถูกนะครับผม อะไรอ่ะทำไมหยุดวิ่งวะ อ้าว จบเลย ศูนย์สอง มา ลูนี่ยังเล่นดีอยู่นะครับ จะแพ้ลูนี่มีสกิลอ้าว โอ้ย อืม อืม ชิบหายโอเคโอนาน่าแก้ให้นะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะ โอ้ โดนยิงยัดเสาแรก What the fuck โอ้ย เย้ย โอ้เขาเล่นดีนะนะทีมเขาดีเขาเล่นดีเลยเขาไม่ยอมเข้าเลยว่ะเขาแบบรอให้ผมแบบเลี้ยงเข้าไปอะ ถอยแบบ อะไรอะแม่ง เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงกดผิดกดผิด โอ้โหแม่งก่อย ตามมีตามเกิดครับวันนี้ โอเค โอเค ไม่ขอไม่น่าเกลียดแต่ว่า ตัวเขาแม่งซ้อนตัวผมโอ้โหแม็กไกววิ่งไม่สู้อีกตายแล้ว อือหือยิงอย่างนี้ ไม่เป็นไรฮะเขาร้อยยี่สิบนะครับผมก็เป็นวิทยาทานครับเหมือนเดิมฮะอย่าฟูเลยนะฮะ <laughs> แบบนี้ ไม่ไหวครับ ฟรีคิกลูกนี้ เพียงเพียง What the fuck โอ้ย จะไม่ไหวจริงเหรอวะเนี่ยยับเลยอะ เฮ้ย ศูนย์ห้านี่มันโอเคป่ะวะเนี่ยไอเวน ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนว่ะแม่ง กูชักจะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ตัวท็อป โอ้โหมึง ชนชนลูนี่ไว้อย่างเงี้ยแม่งสกรีนเนี่ยก็เล่นบาสไอ้เหี้ย มันมันมันตัดบอลไม่ได้ครับคนดู ดูดิครับมันหลุดอีกแล้วอะนะ ก็อย่าแนะนำนะฮะโละโละทิ้งเลยฮะเหมือนเหมือน ก็น่าจะเป็นความคิดที่แฟนแมนยูหลายๆคนกำลังเจอกับสถานการณ์ในตอนนี้ <laughs> แต่ชีวิตจริงมีโรนัลโดน่าจะน่าจะรุ่งกว่านี้นะครับแมนยู โอ้ย โอ้ยกระดกบอลแค่นี้ก็ไม่ได้ หรือว่าเขาสแต็กเยอะไปอ่ะหรือว่าเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเรา โอ้ยจบฮะ โอเคนะครับเรารู้ผลแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ น่าจะลบทิ้งนะฮะโอเค ศูนย์ห้าเหี้ยควรลบทิ้ง ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นการฟูอะไรไม่รู้นะฮะต้องรอลุ้นนะครับผมแล้วแต่อารมณ์นะแต่เราจะฟูพรีเมียร์ลีกให้ครบก่อนนะครับผมที่อยู่ในชั้นตอนนี้นะครับที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพนะครับผม โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปแรกก็ถือว่า ตอบแทน กับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมห้าร้อยวิวนะฮะสำหรับคลิปแรกของ channel นะครับผมถือว่าแค่นี้ กำลังใจของผมเบาๆก็คือทุกคนเข้ามาดูคลิปของผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ